สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พี่น้องป้องปายสุขุทุกคนก็ยังที่ว่านั่นแหละเนาะยังที่บอกไปยังที่บอกไป มีผู้ใดอยากกันมีปัญหาอีหยัง move on ได้แล้วทำมาหากินต่างคนต่างทำมาหากินค่ะบ่มีเวลาสิมาลำลีลำได้น้ำอีหยังเดินหน้าต่อไป ยอมรับอันใดที่มันเฮาผิดพลาดเฮาก็ยอมรับแก้ไขปรับปรุง โลกนี้มันแคบวงการนี้มันแคบ วันหนึ่งเราต้องโคจรมาเจอกันอยู่ดี อืม อนาคตหาได้อาศัยไพ่เพิงกันอย่าสร้างศัตรู คืออย่างที่บางที่บอกนั่นล่ะเฮ็ดงานนำคนนี่ก็เมื่อยพอแห้งน่ะแต่ละมื้อนี่เดินทางนี่ก็เมื่อยพอแห้งล่ะตื่นขึ้นมานี่เฮ็ดหยังตื่นขึ้นมานี่ก็ไปงานอาบน้ำแต่งตัวไปงาน อืมเบิ่งอันงานมีปัญหาหยังบ่มื้อนี้จังซั่นจังซี่เวทีเครื่องเสียงลูกน้องทีมข่อยได้กินข้าวได้กินน้ำบ่ อืม ข่อยก็ลูกเต้าอยู่เรือนข่อยได้เป็นจั่งใด มันบ่ได้มีหยังในชีวิตนั่นน่ะทำมาหากินอย่ามาถาแขวะถาแซะ เอาเวลาว่างไปอั่นทำมาหากินหาอันใส่ปากใส่ท้องเจ้าของพู้นน่ะ ลำลีลำไล่ ให้มันจบมันสิ้น move on ค่ะ อย่าสิมาอั่น สติแตกยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไขไม่ได้ เดินหน้าแล้วก็แก้ไขปรับปรุง อย่าโทษคนนั้นคนนี้ เราต้องโทษตัวเองด้วย ทุกอย่างมีเหตุและผล จบ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ